มาออกแล้ว ขณะนี้ ขจรฤทธิ์เป็นตัวนำคู่กับยอดปัตตภี ที่ป้ายสี่ขณะนี้ยอดปัตตภีผ่านเข้ามาเป็นตัวนำขจรฤทธิ์เป็นตัวที่สองไทยคมเป็นตัวที่สามถัดไปเป็นเมืองพรหม น้องบิน และผลหลวง ที่คงไปสามขณะนี้ยอดปัตตภียังเป็นตัวนำไทยคมเป็นตัวที่สอง ที่ขจรฤทธิ์เป็นตัวที่สามขณะนี้ ไทยคมเป็นตัวนำคู่กับ ยอดปัตตภีที่ของป้ายสิบจอกทางตรงขณะนี้เมืองพรหมผ่านขึ้นมาเป็นตัวนำแล้วขณะนี้เมืองพรหมผ่านขึ้นมาเป็นตัวนำน้องบินเป็นตัวที่สอง ขณะนี้เมืองพรหมเป็นตัวนำน้องบินเป็นตัวที่สอง ขณะนี้น้องบินผ่านเข้ามาเป็นตัวนำคู่กับเมืองพรหม ผลการแข่งในเที่ยวที่ห้าเมืองพรหมหมายเลขห้าชนะที่หนึ่งเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีสิบจุดสามห้าวินาที น้องบิลหมายเลขหนึ่งชนะที่สองเวลาวิ่งหนึ่งนาทีสิบจุดสามเก้าวินาทีไทยคมหมายเลขสามชนะที่สามเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีสิบสองจุดศูนย์สามวินาที